สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนนะครับ ที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่เลย เรื่องข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อช่วงต้นปี 2569 ที่ผ่านมานี่เอง ต้องบอกว่าบรรยากาศในโซเชียลมีเดียร้อนระอุมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะมากจริง
มีความเห็นทำนองว่าแบบเรายอมแพ้หรือเปล่าทำไมต้องไปเจรจาทั้งที่สถานการณ์ตอนนั้นดูเหมือนว่าเรากุมความได้เปรียบไว้ทั้งหมดแล้ว
ๆ ค่ะ ภาพที่คนเห็นภายนอกกับการตัดสินใจที่เกิดขึ้นจริง มันดูสวนทางกันอยู่
โอเคครับ งั้นวันนี้เรามาแกะรอยเรื่องนี้กันว่าเบื้องหลังการตัดสินใจหยุดยิง ทั้งๆที่เรากำลังได้เปรียบเนี่ย มันมีเกมการทูต หรือมีการคำนวณทางยุทธศาสตร์อะไรที่มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นหรือเปล่า
อือฮึ
และการเจรจาครั้งนี้เป็นการยอมถอยจริง ๆ หรือว่าอาจจะเป็นชัยชนะในอีกรูปแบบหนึ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยครับ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้สู้กันแค่ที่แนวหน้าอย่างเดียว
ครับ
สมรภูมิที่มองไม่เห็นทั้งบนโต๊ะเจรจา แล้วก็ในเวทีโลกที่มันซ้อนกันอยู่หลายชั้นมาก
มาเริ่มกันที่คำถามคาใจของคนส่วนใหญ่เลยดีกว่าครับ กระแสหลักๆที่ผมเห็นเลยนะ คือ เจรจาเท่ากับแพ้
ค่ะ ได้ยินบ่อยมาก
หลายคนรู้สึกว่า ไหนๆก็รบชนะแล้วทำไมกองทัพไม่เดินหน้าต่อให้สุดทางไปเลยล่ะครับ ในเมื่อข้อมูลทุกอย่างก็บอกว่าเราเหนือกว่าทั้งกำลังทหาร เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ข้อเท็จจริงต่างๆทำไมอยู่ๆเราถึงเหยียบเบรกแล้วหันกลับมาคุยกัน
จุดนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันเยอะเลยค่ะ คือเรามักจะมองว่าการเจรจาคือการที่ฝ่ายอ่อนแอร้องขอ
ใช่ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว โต๊ะเจรจามันคือสนามรบอีกรูปแบบหนึ่งของผู้มีอารยะ ที่ไม่ได้สู้กันด้วยกระสุน แต่สู้กันด้วยสิ่งที่เรียกว่า ปีศาจในรายละเอียดหรือ a devil in the details
อ๋อ
และที่สำคัญคือ ครั้งนี้เราไม่ได้เดินเข้าห้องประชุมในฐานะผู้เสียเปรียบเลยแม้แต่น้อยค่ะ
หมายความว่าเราเข้าไปในฐานะผู้คุมเกม
ถูกต้องค่ะ เราเข้าไปในฐานะผู้ที่ได้เปรียบอย่างสมบูรณ์แบบ มันมีทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เรียกว่า zero sum game อยู่
Zero Sum Game ถ้าให้ผมนึกภาพตามง่ายๆ มันเหมือนการเล่นไพ่โป๊กเกอร์หรือเปล่าครับ ที่ถ้ามีคนหนึ่งกินรวบหมดโต๊ะ คนที่เหลือก็ต้องเสียหมดตัว ไม่มีคำว่าเสมอตัว
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ในสถานการณ์นี้ไทยเราอยู่ในจุดที่กุมไพ่เหนือกว่าทุกใบ เราเลยเป็นฝ่ายที่เข้าไปเพื่อกำหนดกติกา ไม่ใช่เข้าไปเพื่อต่อรอง
ครับผม
เรามีความได้เปรียบหมดเลย ทั้งการควบคุมพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ไว้ได้ ความเหนือกว่าทางเศรษฐกิจแบบเทียบไม่ติด แล้วก็มีข้อมูลข้อเท็จจริงอยู่ในมือครบ ชนิดที่ว่าเขาเถียงเราไม่ได้เลยสักเรื่อง
โอเค พอจะเห็นภาพแล้ว แต่ก็ยังมีคำถามคาใจอยู่ดี ว่าแล้วทำไมไม่เดินหน้ายึดพื้นที่คืนมาให้หมดเลยล่ะครับ ไหนๆก็กุมไพ่เหนือกว่าขนาดนี้แล้ว
เพราะว่าเป้าหมายหลักของปฏิบัติการครั้งนี้ มันสำเร็จลุล่วงไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เป้าหมายของฝ่ายความมั่นคงที่วางแผนกันมา ไม่ใช่การยึดทุกตารางนิ้วคืนในคราวเดียว แต่เป็นการยึดพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์กลับคืนมา ซึ่งเราทำได้ตามแผนทุกอย่าง
ก็คือเป้าหมายสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ คือทหารเขาไม่ได้รบเอาใจกองเชียร์ในโซเชียลนะคะ ทุกก้าวที่เดินมันมีแผนของมันอยู่แล้ว พอเป้าหมายหลักสำเร็จ การเปลี่ยนสนามรบจากแนวชายแดนมาสู่โต๊ะเจรจาก็คือ step ต่อไปที่วางไว้นั่นเอง
แสดงว่าภาพที่เราเห็นว่าหยุดรบ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การหยุด แต่เป็นการเปลี่ยนสนามรบ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นสนามที่เราได้เปรียบมากกว่าในระยะยาว
แต่ผมก็ยังสงสัยนะ ว่าถ้าเราไม่หยุดล่ะ ถ้าเราตัดสินใจเดินหน้าต่อ ความเสี่ยงที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ครับ
นี่คือจุดที่เกมมันซับซ้อนขึ้นมากครับต้องเข้าใจก่อนว่าตลอด 3-4 เดือนที่ผ่านมา ยุทธศาสตร์หลักของฝั่งกัมพูชา คือการพยายามสร้างภาพให้ตัวเองเป็นเหยื่อ
เหยื่อที่ถูกรังแก
ใช่ค่ะ เขาฟ้องประชาคมโลกตลอดเวลา เขากำลังรอจังหวะที่เรียกว่าจุดผกผันทางการรบอยู่
จุดผกผันทางการรบ ฟังดูเหมือนเป็นศัพท์เทคนิคเลย มันคืออะไรครับ มันคือเส้นแบ่งบางๆ ค่ะ ถ้าหากกองทัพไทยเกิดรุกคืบเข้าไปในดินแดนกัมพูชาลึกเกินไปแม้แต่นิดเดียว สถานะของเราจะเปลี่ยนทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันมีเส้นบางๆขั้นอยู่ ถ้าเราข้ามเส้นนั้นไปเมื่อไหร่ จากพระเอกในบ้านตัวเองที่ปกป้องอธิปไตย
ใช่
จะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกทันที
ใช่เลยค่ะ จากผู้ปกป้องประเทศหรือ Defender เราจะกลายเป็นผู้รุกรานหรือ Aggressor ทันที ซึ่งผลกระทบที่ตามมามันรุนแรงมหาศาลมาก
สถานะคงไม่ต่างจากรัสเซียบุกยูเครนในสายตาชาวโลก
แบบนั้นเลยค่ะ
แล้วก็จะโดนมาตรการคว่ำบาตรโดนแบน โดนตัดความช่วยเหลือแบบที่เราเห็นในข่าวต่างประเทศบ่อย
ถูกต้องค่ะ เราจะโดน sanction หรือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ จะถูกตัดความช่วยเหลือทุกมิติ และที่เจ็บปวดที่สุดคือ ประชาคมโลกจะใช้แรงกดดันทั้งหมด มาบีบบังคับให้เราต้องคืนพื้นที่ทั้งหมด ที่เราสู้รบยึดมาได้ กลับไปให้กัมพูชา
ๆ โอ้โห
นั่นหมายความว่าเลือดเนื้อที่เสียไปจะสูญเปล่าทันที นี่คือกับดักที่เขาวางรอเราไว้เลยค่ะ
ฉลาดมาก คือการเบรกก่อนที่จะตกหลุมที่เขาขุดรอไว้
ใช่ค่ะ การดึงเกมกลับมาสู่การเจรจาแบบทวิภาคี คือการคุยกันแค่สองฝ่าย ไทยกัมพูชา
ครับ
เป็นการตัดบทเพื่อไม่ให้เรื่องบานปลายไปถึงมือมหาอำนาจ ซึ่งเป็นสิ่งที่กัมพูชาพยายามทำมาตลอด โดยเฉพาะการพยายามดึงอาเซียนเข้ามาแทรกแซง
อ๋อ ที่ตอนนั้นมาเลเซียเป็นประธาน
ใช่
ใช่
และก็แสดงท่าทีค่อนข้างเข้าข้างกัมพูชาอย่างชัดเจนค่ะ
พอพูดถึงเกมการเมืองระหว่างประเทศแล้ว การตัดสินใจเล็กๆ อย่างการปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นาย ที่เราควบคุมตัวไว้ มันก็น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยครับ เรื่องนี้มันเข้ามาอยู่ในเกมใหญ่ระดับนี้ได้ยังไง เป็นแค่เรื่องมนุษยธรรม หรือว่ามีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่
มีอะไรที่ลึกกว่านั้นแน่นอนค่ะ การปล่อยตัวทหาร 18 นายไม่ใช่การยอมอ่อนข้อ แต่เป็นการเดินหมากทางการทูตที่แยบยลมาก มันคือการเปิดทางลงให้กับผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนมาเนต
เปิดทางลงหมายความว่ายังไงครับ
คือทำให้เขาสามารถกลับไปบอกคนในประเทศของเขาได้ว่า เห็นไหมผมก็เจรจาจนพาทหารของเรากลับบ้านได้สำเร็จ
อ๋อ เหมือนกับให้เขาไปรักษาหน้าของตัวเองได้
ใช่ค่ะ มันทำให้เขาสามารถรักษาหน้าตาของตัวเองไว้ได้ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ไทยได้คือภาพลักษณ์ที่ดีในเวทีโลกตามหลักมนุษยธรรม แต่แก่นที่สำคัญที่สุดคือ เรายังคงควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่เรายึดมาได้ทั้งหมดไว้เหมือนเดิม
อ๋อ เหมือนกับว่าเรายอมให้เขาในเรื่องคนซึ่งเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์ แต่เราไม่ยอมในเรื่องพื้นที่ซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่จับต้องได้จริง ๆ เป็นการแลกหมัดที่ฉลาดมากครับ
ใช่ค่ะ และจังหวะเวลานี้ยังเป็นการส่งสารไปถึงสหรัฐอเมริกา ที่เคยพยายามจะเสนอตัวเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยก่อนหน้านี้ด้วย
อือหือ
ว่าเราสามารถจัดการปัญหานี้กันเองได้ในระดับทวิภาคี ไม่ต้องการให้ใครเข้ามาแทรกแซง เป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากค่ะ
แล้วในเกมนี้มหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐเข้ามองอยู่เฉยๆ หรือว่ามีบทบาทอะไรอยู่เบื้องหลังอีกครับ
ตรงนี้คือเกมซ้อนเกมที่น่าสนใจมากค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่จะเห็นเลยว่ามันคือการถ่วงดุลอำนาจที่ละเอียดอ่อน
ครับ
สำหรับจีนเราไม่ได้ดึงเข้ามาเป็นคนกลางนะคะ แต่เราดึงเข้ามาเป็นสักขีพยาน
สักขีพยานไม่ใช่คนกลาง ต่างกันยังไงครับ
ต่างกันมากค่ะ ถ้าเป็นคนกลางเขาจะได้เครดิตในการไกล่เกลี่ย แต่การเป็นสักขีพยานหมายความว่า หลังจากที่ไทยกับกัมพูชาตกลง และลงนามกันเรียบร้อยแล้ว ผู้นำของเราก็บินไปจีน เพื่อแจ้งให้รัฐมนตรีต่างประเทศของเขาทราบถึงข้อตกลงสันติภาพที่เกิดขึ้น
อ๋อ เหมือนเราไม่ได้ไปขอให้เขาช่วยตัดสิน แต่เราแค่ไปบอกว่านี่นะ เราตกลงกันแบบนี้แล้ว ช่วยรับรู้ไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับการมีพยานรู้เห็นในสัญญา เพื่อให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะไม่ตุกติกทีหลัง
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการใช้จีนเป็นหลักประกันอย่างหนึ่ง ว่าถ้าในอนาคตกัมพูชาเป็นฝ่ายผิดสัญญา จีนก็จะเห็นเองว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
แล้วฝั่งอเมริกาล่ะครับ
ในขณะที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เสียหน้าอะไร เพราะช่วงนั้นเขากำลังมีเรื่องวุ่นๆที่เวเนซุเอลาและซีเรียให้ต้องจัดการ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังพยายามออกมาพูดอยู่ดีว่าตัวเองก็มีส่วนร่วมในการเจรจาครั้งนี้เหมือนกัน
แล้วเรื่องจังหวะเวลานี่แหละครับทำไมต้องเร่งให้จบภายในวันที่ 27 ธันวาคม มีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
มีค่ะ เป็นการชิงตัดหน้าสถานการณ์ที่อาจจะซับซ้อนขึ้นในปีใหม่ เพราะประธานอาเซียนคนใหม่กำลังจะเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งก็คือฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐ
ใช่ค่ะ และต้องไม่ลืมว่าฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐ เขามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับที่นั่น
โอ้
การปิดดีลให้จบก่อนที่ฟิลิปปินส์จะขึ้นเป็นประธาน ก็เหมือนการตัดไฟแต่ต้นลม ไม่เปิดโอกาสให้สหรัฐเข้ามาแทรกแซงผ่านกลไกอาเซียนได้
โอ้โห ฟังแล้วเหมือนการเล่นหมากรุกที่ต้องคิดล่วงหน้าไปหลายตามากจริง ๆ ครับ ทุกการตัดสินใจมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นดราม่าร้อนแรงที่สุดในตอนนั้นเลยนะครับ คือเรื่องพื้นที่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้ว
อือหือ
ที่มีข่าวลือหนาหูมากว่าในข้อตกลง ไทยต้องยอมถอยทหารกลับไปที่ตั้งเดิม เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่ครับ
ประเด็นนี้คือจุดที่เกิดความเข้าใจผิดมากที่สุดค่ะ ถ้าเราไปย้อนดูไทม์ไลน์เหตุการณ์จริง ๆ จะเห็นภาพชัดเจนเลย
ครับ
ความจริงก็คือ กัมพูชาเป็นฝ่ายที่ส่งจดหมายลงวันที่ 22 ธันวาคมมาขอเจรจากับเราเอง
แปลว่าเขาเป็นฝ่ายที่ร้อนรนจนต้องยื่นข้อเสนอก่อน
ใช่ค่ะ และในจดหมายฉบับนั้น พวกเขาพยายามจะลักไก่ ใส่เงื่อนไขเข้ามาด้วย
ลักไก่ยังไงครับ
เขาเสนอเงื่อนไขว่าให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนก่อนวันที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งถ้าเรายอมรับเงื่อนไขนั้น ก็เท่ากับว่าปฏิบัติการทางทหารที่ทำมาทั้งหมดนั้นสูญเปล่าทันที ต้องถอนกำลังกลับไปจุดเริ่มต้น
โห นี่มันเหมือนการพยายามใส่ปุ่มรีเซ็ตเข้ามาในข้อตกลงเลยนี่ครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ไทยเป็นผู้กำหนดเกมไงคะ เราไม่ยอมรับเงื่อนไขนั้น แล้วเราก็เป็นฝ่ายกำหนดวันประชุมคณะทำงานชุดเล็กขึ้นในวันที่ 24-26 ธันวา
เพื่อร่างข้อตกลงในแบบของเรา
ใช่ค่ะ ก่อนจะประชุมใหญ่กันในวันที่ 27 ธันวา ซึ่งข้อตกลงที่เกิดขึ้นจริงนั้น ระบุชัดเจนว่าให้ทุกฝ่ายคงกำลังอยู่ในระดับพื้นที่ปัจจุบันที่ทหารแต่ละฝ่ายควบคุมอยู่ ณวันที่หยุดยิง
อ๋อ ชัดเจนเลยไม่ใช่การกลับไปจุดที่ตั้งเดิม แต่เป็นการกดปุ่มหยุดชั่วคราว แล้วให้ทุกคนแข็งอยู่กับที่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ยืนอยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เรายึดมาได้แล้ว
ใช่ค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ในพื้นที่บ้านหนองจาน ซึ่งเราควบคุมไว้ได้อย่างสมบูรณ์แล้วนั้น ไทยปฏิเสธข้อเรียกร้องของกัมพูชาที่จะขอกลับเข้ามาอย่างเด็ดขาด ไม่ให้แม้แต่จะกลับเข้ามาตั้งที่พักชั่วคราวด้วยซ้ำ
ชัดเจนเลยครับ ว่าข่าวลือที่ออกมานี่มันคนละเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนโต๊ะเจรจาเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ
สรุปแล้ว ถ้ามองภาพรวมทั้งหมด การหยุดยิงครั้งนี้มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้เลยแม้แต่น้อย แต่เป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ที่คำนวณมาอย่างดี เป็นการเปลี่ยนผ่านจากชัยชนะในสนามรบ มาสู่การตอกย้ำชัยชนะบนโต๊ะเจรจา เพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของชาติไว้
ถูกต้องที่สุดค่ะ ในความเป็นจริงของการรบ มันต้องมีการวางแผนทั้งระยะสั้น กลาง ยาว ต้องรู้จักออมกำลังและปรับกลยุทธ์ ไม่ใช่การสู้ไปตามอารมณ์หรือแรงเชียร์
ครับ
ซึ่งเป้าหมายที่ฝ่ายความมั่นคงวางไว้ ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปแล้ว ส่วนพื้นที่อื่น ๆ ที่ยังเป็นของเรา ถ้าจะขอยืมวาทะอมตะของนายพลแม็กอาเธอร์มาใช้ ก็คงต้องบอกว่า I shall return หรือข้าจะกลับมา
อื้อ
พื้นที่ที่เป็นของเรายังไงก็ต้องได้กลับคืนในวันและเวลาที่เหมาะสมค่ะ
เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มันแสดงให้เห็นความซับซ้อนของการทูตและการทหารได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
แต่มันก็ทำให้ผมเกิดคำถามชวนคิดขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ในยุคที่สงครามข่าวสารมันรวดเร็วและรุนแรง ความเห็นในโลกโซเชียลมีอิทธิพลสูงขนาดนี้ ภาครัฐจะสื่อสารการตัดสินใจที่ซับซ้อนแบบนี้ให้สาธารณชนเข้าใจได้อย่างไร
อืม
ในเมื่อคนส่วนใหญ่ก็อยากจะเห็นชัยชนะที่มันง่ายๆ ชัดๆ เหมือนในหนัง เนี่ยจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดกันต่อไปในอนาคตครับ